บรรยากาศบ้านที่นครปฐมนะคะ หน้าบ้านเลยค่ะ หน้าบ้านอันจังจะเป็นคลองนะคะ คลองตรงนี้เนี่ย ก็จะแม่จะปลูกดอกบัวไว้ด้วยนะคะ เป็นบัวหลวงนะ บัวหลวงสีขาว จะมีฝักบัวให้กินประจำเลยค่ะ ฝักบัวก็จะออกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคลองนะคะ คลองค่อนข้างกว้างอยู่นะ นี่ค่ะ คลอง แล้วตรงนี้ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นศาลเจ้าศาลเจ้าอาม่านะคะ ก็ตอนเด็กๆเนี่ยอันจังจะพายเรือนะคะ พายเรือไปจอดตรงนู้น หรือแม่พ่อพ่อกับแม่เนี่ยนะคะ จะไปส่งนะคะ ไปส่งฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็อันจังจะเดิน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 ไปโรงเรียนนะคะ ประมาณ สิบ นาทีอ่ะก็ถึงนะคะ เป็นโรงเรียนวัดใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ ก็จะต้องข้ามเรือไปสมัยก่อนอะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะร่มรื่นเย็นๆนะคะ เพราะอยู่ริมคลอง